ลูกค้าไม่ค่อยได้เลยค่ะ
พี่ๆสนใจหม่าล่าก็มากินได้นะคะ เดี๋ยวพี่จะเป็นคนย่างให้ <laughs> เดี๋ยวสาวกะเหรี่ยงแดงจะย่างให้นะคะ
โอ้กระเดียงแดงเหรอ
ใช่เป็นกะเหรี่ยงแดง
กระเดียงแดงนี่สวยทุกคนเลยเนาะ
นี่กะเหรี่ยงแดงสวยทุกคน <laughs> อยู่เนี่ยค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ในมาปินนี่เอง สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พีชอยู่ที่ตลาดผักนะคะ คือตลาดแถวบ้าน พระอาทิตย์ตกสวยมากนะคะ เย็นนี้ ตอนนี้พี่อยู่ที่สะพานน้ำปายนะคะ แล้วก็มีตลาดผักอยู่ใกล้ๆบ้าน ก็เลยมาซื้อผักในช่วงเย็นนะคะ ช่วงนี้เขารณรงค์งดใช้ถุงพลาสติกนะคะ ก็เลยต้องพกตะกร้ามา ตะกร้าน่ารักนะ พี่ชอบเอาตะกร้าอันนี้ไปวัดแล้วก็ไปตลาดนะคะ เพื่อไปซื้อผักซื้อของค่ะ เดี๋ยวพี่จะไปดูนะคะว่าตลาดผักชุมชนของคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาขายอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เป็นผักที่ ปลอดสารพิษนะคะ ผักสดปลอดสารพิษแล้วเขาปลูกเองด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันที่ตลาดผักนะคะ อยู่ใกล้ๆนี่เองเดินไปนะคะ เดินไปจากอันนี้ไปก็ 50 เมตรได้ค่ะ ไปตลาดผักกันเลย ตลาดผักถึงแล้วนะคะ เขาก็เป็นคนไทยใหญ่นะคะ เดี๋ยวพี่จะไปซื้อผักกันก่อน จะพาพี่ๆไปดูว่ามีผักอะไรบ้างนะคะ อยู่แบบว่าชุมชนในหมู่บ้านกินแบบง่ายๆนะคะ มีมะเขือเทศด้วย มีผักอาหารก็อ้อ
ผักบุ้งผักแคบ
ผักบุ้งผักเขียว
ข้างค้างโน
ใครเฮ็ดผักเขียวในเอาไม่แน่จริง
จ้านี่แหละ
สดมากนะคะ อันนี้ปลูกก็เร็วเนี่ยอ๋อ
หามาเนาะหามาจ้า
อ๋อหามาตลาดในสวนพะเหรออ๋อ
ข้างหลัง
อ๋อ
อ๋อเป็นสวนของปลาตั้งแถบตรงนี้
อ๋อตั้งแต่
จ้า ปลูกกันไม่ได้จ้า
ผักกูดในมันก็หืออ๋อ
10 บาท
อันนี้ผักหาง
ในข้างขาง
อ๋อที่เป็นผัดใส่น้ำมันหอยนี่เหรอขมกว่าแม่
ใช่ ผม
ผักอะไรก่อน
ข้างขางเนี่ยยอดมะละ
อ่างค้าง ยอดเอานี่ไงคะยอดมะระที่เขาผัดใส่น้ำมันหอยนะคะ อร่อยมาก
อร่อย
มัดก็หืออ๋อ
นี่มา5 บาทได้หน่อย
5 บาท ถูกมาก5 บาท เอามากถึงอ๋อ
ผักเขียวมาหน่อยเนาะ
ผักไม่ถึง
ผักนี่
<laughs> สวยอะค่ะ เป็นพวงเป็นพวงเลยห้อยเขาขายเป็นพวงเลย ห้อยทุกร้านเลย มะม่วงก็ขาย
น่ะแรงๆเนาะ
ลืมไปเขารณรงค์ห้ามใช้ถุง พี่เอาตะกร้ามาแล้วพี่ไปเอาถุงของป้าเขา นี่เราต้องใส่ตะกร้าที่เราเตรียมมานะคะ ก็จะได้เอาถุงไปทำอย่างอื่นนะคะ เพิ่งบอกพี่ๆไปเองว่าลดโลกร้อนห้ามใช้ถุงนะเนี่ย เอาตะกร้ามา เดี๋ยวรอตังทอนก่อนนะคะ มีแต่ผักสดๆทั้งนั้นเลยนี่ผักบุ้งก็สดนะคะ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นอะไร ยอดมะขาม ยำยอดมะขามนะคะ นี่ผักกูด ผักกูดก็สด ที่เหมือนที่พี่ไปหาผักกูด นี่ค่ะเอาถุงก็ออก
จ้ะ
รณรงค์ลดโลกร้อน
10 บาทได้เลย 10 บาทได้ค่ะ
อันนี้อย่างอะไร
ดังนกลูก
รังนกขายเนี่ยอ๋อ
ขายลูก
คนเอาไปให้อย่างอ๋อ
เอากว่าโซ่เลยเลย
อ๋อ เอาไปโชว์เล่นรังนกนะคะ
โอเค
อันนี้หน่อ อ๋อมีหน่อแก้มด้วย หัวแตก ไปดูหน่อเขามีหน่อด้วย มาอ่านเขา อยากกินลูกชิ้นปิ้งอ่ะ ไปซื้อลูกชิ้นปิ้งกันนะ
5 บาทตรงนั้น5 บาทหมดอะ
อร่อย10 บาทเหรอ
เบคอนผักกุ้ง
อ๋อเบคอนนี่10 บาท
เบคอน
จะมากิน
จากนั้น 5 บาทหมดเลยค่ะ
หม่าล่ากันนะคะ เนี่ยเขามีอันตลาดผักแต่เขาก็มีหม่าล่าขายด้วย
ถ้าเอา50 บาทแถมให้หนึ่งไม้นะจ๊ะ
50 บาทแถมหนึ่งไม้ อันนี้ไม้5 บาทเหรอคะ
ค่ะ
10 20 30เยอะแล้วมั้ง อันนี้อีกไหม10 ค่ะ เอาแค่นี้ก็พอค่ะ
พอแล้ว ค่ะ
อันนี้ขายเองเหรอคะป้า
ขายเองค่ะ
ย่างเองขายเอง
ย่างเองขายเอง
ให้หนูช่วยขายไหมคะ
เชิญค่ะ
<laughs> เดี๋ยวช่วยย่าง ช่วยป้าเขาย่าง เนี่ยมีแม่ค้าหม่าล่าสวยๆแบบเนี้ยเรียกลูกค้า
ค่ะ
<laughs>
ถ้าคนย่างสวยๆนี่เนาะ
เออถ้าคนย่างสวยๆ
เรียกลูกค้าได้
ใช่ค่ะ
ถ้าคนย่างเก๋ๆอย่างนี้ไม่มีใคร
<laughs>
ลูกค้าไม่ค่อยได้เลยค่ะ
<chuckles> พี่ๆสนใจหม่าล่าก็มากินได้นะคะ เดี๋ยวพี่จะเป็นคนย่างให้ <chuckles> เดี๋ยวสาวกะเหรี่ยงแดงจะย่างให้นะคะ
ก็กระเดียงแดงเหรอ
ใช่เป็นกะเหรี่ยงแดง
กระเดียงแดงนี่สวยทุกคนเลยเนาะ
นี่กะเหรี่ยงแดงสวยทุกคน <chuckles>
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่เนี่ยค่ะ อยู่ในมาปินนี่เองค่ะ แต่ว่าบ้านจริงๆอยู่บนดอยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
มาอยู่ในเมือง
กระเดียงแดงสวยกันทุกคนเลยอ่ะ
อ๋อกะเหรี่ยงแดงสวยทุกคน
จริงค่ะเห็น เพื่อนๆก็มีเนาะ
อ๋อเพื่อนก็เป็นกะเหรี่ยงแดงอ๋อ
กระเดียงแดง ค่ะ เพื่อนกระเดียงแดงเยอะ
อ๋อ ถ้าเป็นกะเหรี่ยงแดงแถวไหนคะ
แถว ไปสวนข้าวก็มี
อ๋อ
สวยมากเลย
สวยมากสวยเหมือนหนูไหมคะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เท่ากันนะคะ
<chuckles> เอาไม่ได้ <laughs>
<laughs> คนนี้จะสวยกว่า
อุ๊ย
หนุ่มกว่า
อุ๊ยขอบคุณค่ะ <chuckles>
สาวกว่า
โอ้พูดอย่างนี้เหมาหมดได้ไหม <laughs> พูดอย่างนี้เหมาหมดได้ไหม มาขายทุกวันไหมคะ
พรุ่งนี้จะหยุด1 วันค่ะพรุ่งนี้พ่อจะไปงานที่กรุงคุณลุงค่ะ1
อ๋อ
วันเขาให้ไปช่วยงาน
อ๋อ มีคนดี
จะหยุดงาน1 วัน
มาล่ามาล่า
หม่าล่าไหมคะ <chuckles> หม่าล่าไหมคะ
<laughs>
5 บาท 10 บาทก็ได้ค่ะ
อันนั้นมีเจ้าของแล้วก่ะ
มีแล้วเจ้า
มีแล้ว
เออทำไม
<chuckles>
ถ้าเอาอันไหนเจ้าโอ้ข้าเจ้า
เขาก็ขายดีอย่างนี้ก็ขายดี เพิ่งมาเปิดหรือเปล่าคะป้า
มาเปิดหลายวันแล้ว
อ๋อ เป็นคนไทยใหญ่หรือเปล่าคะ
ไทยใหญ่เป็นคนไต้
เออ อุบลคนไต้อ๋ออุบก้อนไต้อ๋อ <chuckles>
อ๋อเป็นคนไต้อ๋อค่ะได้
เป็นคนไต้น้องเป็นลูกครึ่งไต้ย่างอ๋อ
อ๋อ
อ๋อ เป็นลูกครึ่ง
มีก็เป็นย่างนำหนา
ตั้งปุ่นเนี่ยอ๋อ
เจ้าก็ย่างมันหางลีละลายเนาะอย่างก้นติ่มหางลีมีอ่ะอีก
อ๋อ <laughs> ทางลีกูก็
น่าหนาว
<laughs>
หางลีกันนำหนาเนาะ
หรือแจกกันจ้า
ชมแล้วชมอีกต้องเหมาเนี่ย
เออหางลีแค่แค่นั่นน่ะ
อืม
เรา
อ๋อเหรอ
ถ้าได้นั่งผ่าไตกำยนด้วย
<chuckles> หาใจคน
อืม
นี่น่าจะใกล้สุก
เขาได้เป็นคนไตอ่ะ
ว่าเป็นคนไตคนไต
คนใต้ตั้งเหรอเนี่ย
ไตดังเมืองโตคนไหน
คนเมืองซุก
ไตหมก ไม่ย่อ
ล้างเคอ
อ๋อลางคืออ๋อ
อ๋อไตล้างเคอ
อ๋อ
มาได้เกือบ30 ปียังก็
อ่าไม่
โอ้มาอยู่ในเกือบ30 ปี
อืม มาอยู่ในเกือบ30 ปีแต่ได้เรียนหนังสือนะ
อ๋อ
มาอยู่ตั้งแต่ 10 ขวบเรียกว่า10
ไอ้คำมาเหตุการณ์ก็ได้มา
ใกล้จะสุกแล้ว
แก่ละแก่ละค่าอินว่า
ฮะ
ถ้ามาเหตุการณ์ก็ได้32 ปีเลย
อ๋อ
เอาตัวอยู่ว่าซุกเอาไปไม่นะซุกก็เยอะอืม
ก็คือ
อ๋อได้ค่ะซุกก็เยอะ
อ๋อ
เขาบอกว่าหม่าล่าอร่อยต้องชิมหน้าร้านค่ะ
ค่ะ
<laughs> เห็นไหมคะ
ต้องชิมหน้าร้าน
ชิมหน้าร้านค่ะ
จะได้ปรับปรุงเนาะ
ค่ะอร่อยอยู่แล้วค่ะ เป็นก้นใต้เหมือนกันไม่หวานเยอะว่ะ <laughs>
นั่นนะ เดี๋ยวมาหันอันลูกค้างปากหวานเนาะลูกเนาะ
อ๋อแม่นะลูกค้าปากหวาน
คำหมดได้คืนหมดอะ
<laughs> ว่าจะขึ้นจอค่ะ พี่ๆมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนก็มาได้นะคะร้านพี่เขาก็จะอยู่ตรง LPG อยู่ซ้ายมือนะคะเนี่ยตามตลาดผักเลยค่ะ เขาขายอยู่ทุกวันนะคะหยุดวันเหรอพองออกอยู่
หยุดเฉพาะเรื่องอัน วันพระใหญ่
อ๋อ
วันพระใหญ่น่าจะหยุดเพราะว่ามัน เหตุการณ์น่ะเนาะต้องหยุดวันพระใหญ่
ค่ะ อ๋อ
ต้องหยุดวันพระใหญ่นะมันก็ของนั่นน่ะ
อืม
คนไทยคนใต้ก็บันถือน่ะเนาะวันพระใหญ่เนาะ
อ๋อ
อืม
สุกน้องก็ต้อยมองใช่ไหม
แล้วแต่คนเกียกแล้วนะ
อ๋อไม่ถึงบันได
เอาเมียคืออะไรเพราะเฮ็ดมันเป็นเฮ็ดเข็มทองน่ะเนาะ
อ๋อมันไม่เป็นไรหรอ
เดี๋ยวก็หมูเนี่ยมันบางอยู่แล้วอะ
มันก็ซุกไว้
สุกไว้
อันนี้เป็นสวนผักของเราอะพี่
ผลพักปีค่ะเจ้านะ
อืมเป็นปลูกผักของเนี่ย
หัวนะ เพราะเขาเติมมาเฮ็ดจอมตัวนะเขากันไปพูด
สุกแล้วค่ะ แล้วก็ท่าหางหอ
ทามมันละ
ทามาล่า
ผงมันละ
ทาผงมาล่า ไม่เคยทำเหมือนกัน <laughs> อันนั้นของน้องผม
หยดใส่นะพอกใส่นะ
อ๋อพักใส่ให้หน่อยเหรอ
อืมพอกใส่
อืม แล้วก็อันในใต้หางปี
อันนั้นไม่ตาน้ำซอสก่อนจะย่าง
อ๋อ อ๋อก่อนจะย่าง
อืม
อ๋อเสร็จแล้วก็แค่โรยหม่าล่า
อืม ก็เลยโดน
อันนี้จะเป็นของลูกค้าคนอื่นเขานะคะนี่ ของแม่นเอาไปสามจานเออหรือว่าของน้อง
อ๋อ ต้องไปเอาอันละ
ของน้องได้อะไรเมนอะไรพอ
ไม่เบคอนนะ
เอาไป
สามอัน
ไปข้อสองอัน
เบคอนสามอันจ้ะฮะ
เอาไปข้อสามอัน
อืม
แล้วก่อนได้แฮมสามอันเนาะพี่
อ๋อมันไม่เยอะ
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ <laughs> ถามว่าอร่อยไหมคะ บอกแล้วนะคะ
สูตรร้าน88ค่ะ
คะ
สูตรของร้าน88
สูตรของร้าน88อ๋อ
ค่ะ
ตรงนี้นะคะ
88ค่ะ
ถือว่าไม่เหมือนหม่าล่าที่อื่นนะคะ
ค่ะอันนี้สูตร
ต้องลองมาชิมอันนี้มารีวิวร้านหรือเปล่า เหมือนมารีวิวร้าน
ขอบคุณนำนำอ่ะ
อ๋อยินดีอ๋อ
ที่มาเฮ็ดกัน พ่อปีก็หมอนะเรียนเพศเรียนไล่ก็หมอ
อื ม อืม
ตันเรียนพอรู้เหตุการณ์เด้อน่ะเนาะ
อ๋อ เราสุดยอด
แล้วก็ มาอยู่กับแม่ก็อันกลางค่ำมาก็ขึ้นลูกแผลตันหนังหน้า เมื่อเฮ็ดกะเฮือนนะ
อ๋อ
อันนี้ของน้องโซ่ก็
ค่ะ
ใส่ผงก็เดี๋ยวใส่เกียกเกียกมาหือ
ชอบแค่ไหนก็ใส่เองได้เลยค่ะเอ้ยหม่าล่านี่ร้านนี้ดีอ่ะ <chuckles>
ชอบเยอะก็ใส่เยอะ
ชอบเยอะก็ใส่เยอะชอบน้อยก็ใส่น้อย
ค่ะ ค่ะ
อืม อร่อย หอมมากร้านนี้ เดี๋ยวพี่ก็คะ
ถ้าอยากได้ผงหม่าล่าก็สั่งได้นะคะ
อ๋ออันนี้เป็นสูตรพิเศษใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อสูตรพิเศษไม่เหมือนใคร
น้ำซอสก็มี
น้ำซอสก็มี โอเคเดี๋ยวหนูจะใส่ถุงแล้วก็ ไปกันต่อนะคะ
ค่ะ
<chuckles> ก็คืออ้อพี่
มาปีใส่ถุงกัน
อ๋อค่ะ รณรงค์ไม่ใช้ถุงแต่ถ้าไม่ใส่ถุงก็คงไม่ได้
วางเลย
อ๋อค่ะ เจอพี่อาลีนะคะ
เอ้
เมียนโฟ
ยเมนถูเน่าอ้อมใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าจะได้อะไรอีกสักอย่างกลับบ้านไหม โอ้มันเค็มก็มี เจอพี่อารีคนสวยค่ะ <laughs> เลือกซื้อมะเขือเทศอยู่เลยนะคะ
ประเทศงามงามนี่
มะเขือเทศงามงาม
งามเหมือนคนซื้อ
<laughs> งามเหมือนคนซื้อวันนี้ไปทำผมมาเหรอคะพี่
อืม
ถึงว่าผมสวยเลย
เหรอ แล้วพีทมาเมื่อไหร่นี่
ซื้อป่าแล้วก็มาเมื่อกี้เนี่ยค่ะพี่
บาท เหรอไปไหนมา
ซื้อย่างหม่าล่ามา
อ๋อ
ไปช่วยเขาโปรโมทร้านหม่าล่า
โอ้ย
<laughs> ชิมไหมคะพี่หม่าล่า
อันเนี้ยไป <coughs> นี่ไหม
นะคะ
ร้านเนี่ย
อ๋อป้ายเลขที่200เอ้ยไม่ได้ไปเลยพี่อยากไปอยู่ มาแวะซื้อมะเขือเทศเหรอคะพี่
เยอะจะไปไหนต่อ
ไปซื้อผักแค่นั้นนะพี่เข้าบ้าน ไม่มีอะไรซื้อมาคนเดียวเหรอคะพี่
มากับพี่เดียวกับน้องเดียน
อ๋อมีเหมือนกันนะ
ไปทิ้งขยะ
อ๋อ อันนี้ผักกลุ่มเนี่ย
เพราะ เอาข้าวของน้องเนี่ย
ผักกลุ่มดอง ผักกลุ่มใต้เนี่ย
ตายขนาดลองก่อนเลย
ผักกลุ่มเนาะเป็นผักกลุ่มเนี่ยห้องภาษาไทยเนี่ยห้องว่า
พระโอ้ อ้าว
<laughs> ถามว่า
เมย์ก่อนพ่ออะภาษาไทย
<laughs> กลัวพี่ๆไม่รู้จักนะคะพี่เขาเรียกว่าผักกลุ่มมันเนาะ
เออพักคุม
เหมือนผักกาดดองส้มนะคะแต่เป็นของคนไทยใหญ่
อ่า เป็นคนไทยใหญ่
อันเต้าหือเอาเนี่ย
10 บาทนะจ๊ะ
10 บาทเอาไปยำก็ได้เอากับไปเฮ็ดผักก็แล้ว
หุงกินก็ได้ค่ะ
หุงกินก็ได้ เอาหนึ่งถุงค่ะ ผักกลุ่มอันนี้เป็นเฮ็ดเนี่ยเป็นเฮ็ดที่อยู่พอนะ
อันลองน้ำข้าวลูก
เอาลองน้ำข้าวอ๋อ
เออลองน้ำข้าว
แล้วก็มักไว้ให้ไหนอะ
เอาเจ็บมาแล้วก็เข้ามาตากให้อ่อนให้ก่อนอ่อนแล้วก็เขาโนด แล้วก็เขาเจน้ำไว้แล้วก็ เจน้ำเขามาล้างน้ำคั้นออกแล้วก็มาลองน้ำข้าว
อ
อ๋อ๋
อถึงจะได้ผักกลุ่มส้มเหมือนไหน
เออเออ
กว่าจะได้ผักกลุ่มส้ม1ถุงนะคะต้องผ่านกรรมวิธี <laughs> ต้องผ่านกรมนววิธี <laughs> ผ่านวิธีกรรมหลายอย่าง
เออแต่ว่ามืออันที่โต
ช่างมาเถอะค่ะพี่พูดผิดเอง
แต่ว่ามืออันแบบเจ็บ
วันนี้มาจ่ายตลาดนะคะเป็นสาวดอยที่ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะไม่ใช้ถุง
ไปแค่ลูกเออ
อ๋อค่ะเป็นอะไรตั้งให้ก็บะเขือส้มในแคมปลูกก็เร็วเนี่ย
ผูกก็เลยลูก
ปลูกคนเดียว หัวเหี่ยวหรือจาง
บอกคือส้มใต้นั่นแหละ
มะเขือส้มไทยใหญ่นะมะเขือส้มไทย
ใช่ใช่ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ผักสลัดอะไปเก็บได้นะในนา
ที่ไหนคะพี่อ๋อพี่ปลูกผักสลัดด้วยเหรอใหญ่ด้วยเหรอ
ใหญ่แล้วมันแก่แล้วเดี๋ยวมันไม่อร่อย
อ๋อ ได้ค่ะ พี่ดีมาเก็บผักสลัด
ไปเอาเลยนะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะไปเก็บผักสลัดพี่ลีก็ได้ <laughs> โอเคค่ะ โอ้พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะสวยมากค่ะพี่ๆสวยงามมาก ถึงแม้ว่า ตรงเขานี่จะแห้งแล้งแต่ว่าก็ดูคลาสสิกดีนะคะพระอาทิตย์ตก เนี่ยแม่ฮ่องสอนของเราก็มีอะไรดีๆเยอะแยะนะคะ อยู่แบบ ติดป่าติดเขาก็ยังมีอะไรดีๆสวยมากพี่จะปิดคลิปแล้วนะคะค่ะพีชได้ผักมาหลายอย่างเลยนะคะมียอดมะระนะคะแล้วก็มีผักกลุ่มส้มเดี๋ยวเย็นนี้จะกลับไปผัดยอดมะระกินนะคะ พี่อยากจะบอกพี่ๆว่า5 บาทอะแต่ว่ามัดใหญ่มากนะคะมัดใหญ่มากแล้วก็ได้หมาล่า <laughs> ของพี่เขาด้วยนะคะไปย่างเอง แล้วก็โรยผงเองนะคะ อร่อยอยู่เลย วิวสวยมากนะคะข้างหลัง ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำปายนะคะ ถ้าเป็นหน้าร้อนนะเขาจะมีซุ้มด้วยเขาจะตั้งซุ้มด้วยโอ้นี้เนี่ยเป็นสวนผักของชาวบ้านนะคะสวยมาก บรรยากาศก็ดีมาก ลมพัดเย็นๆนะคะ วันนี้พี่ก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆมากนะคะ ที่อยู่กับพีชจนมาถึงวินาทีตรงนี้ตรงที่พีชมียอด sub จน 20,000 กว่านะคะ พี่ก็ยังรอ 30,000 อยู่เหมือนเดิม ยอด sub ก็ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ต้องขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆทุกคน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่รักพีชแล้วก็ติดตามพีชแล้วก็ช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจพีชมาเสมอนะคะ พี่เป็นคนที่ชอบอ่านคอมเมนต์มาก แล้วก็จะพยายามตอบคอมเมนต์ให้ได้ทุกคอมเมนต์นะคะพี่ๆ วันนี้พี่จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกพีชสาวดอยคนนี้ไปนานๆนะคะ ขอบคุณที่รักหนูแล้วก็เอ็นดูหนูนะคะ พี่ๆขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ